สวัสดีครับผมเกษตรกรอินดี้นะครับวันนี้นะครับผมจะมาแก้ปัญหาเกี่ยวกับมะกอครับซึ่งมะกอต้นนี้ครับเป็นมะกอที่ดื้อมากๆครับ ทำทุกวิถีทางครับลูกก็ยังไม่ออกครับเห็นไหมครับซึ่งมันเป็นตัวผู้นะครับซึ่งผมก็ได้ทำการมีทั้งนี่ฮะ ทำการตอกไม้ไว้นะครับก็ตอกมานานมากครับจนไม้อันเนี้ยหายไปแล้วครับก็คือครั้งนี้ตอกตั้งแต่ต้นเท่าแขนครับจนตอนนี้ต้นใหญ่แล้วครับ ตอนหลังก็เลยมาตอกอีกสองอันเพิ่มครับเพื่อจะให้มันแกล้งมันครับเพื่อให้มันออกลูกครับ สุดท้ายครับก็ดูนะ นะสุดท้ายมันก็เป็นอย่างนี้ครับ ลูกไม่มีเหมือนเดิมครับ ก็เดี๋ยวจะต้องหาวิธีครับก็จะต้องทดลองแกล้งมันอีกครับ ก็โดยอีกวิธีหนึ่งที่เหลือก็คือจะต้องทำการผ่าต้นครับ ก็จะต้องผ่าต้นเลยครับก็คือแกล้งมันนะครับ เหมือนให้มันจะตายครับมันจะได้ออกมาถ้าเกิดไม่ออก ผมก็จะต้องหาวิธีใหม่ครับอ่ะเดี๋ยวไงผมจะลองผ่าดูครับ นี่นะครับมาดูมะกอดื้อต้นนี้นะครับซึ่งเป็นมะกอต้นที่ดื้อมากๆครับผมหาวิธีทั้งแปลงเพศทั้งกลั่นแกล้งทุกอย่างต่างๆนาเพื่อให้ออกลูกครับสุดท้ายก็ยังไม่ออกครับอ่ะเดี๋ยวมาดูครับว่าตั้งแต่วิธีแรกคืออะไรวิธีแรกครับก็คือผมทำการตอกลิ่มตั้งแต่ต้นขนาดแขนเล็กๆครับ ตอนยังไม่รู้เพศครับสุดท้ายมันก็ไม่เปลี่ยนเพศครับ ก็เลยทำการตอกเพิ่มอีกสองลิ่มครับ ตอนนี้ก็สุดท้ายก็ไม่เขาเรียกเพศมันก็ยังเหมือนเดิมครับก็คือยังเป็นกระเทยอยู่เหมือนเดิมครับแต่แค่ว่าใบมันร่วงไปครับแล้วไม่มีลูกครับไม่ติดเป็นลูกนะครับ ผมก็เลยหาอีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีที่สามนะครับที่ทดลองทำนะก็คือนี่ฮะก็คือทำการ กรีดลำต้นครับเพื่อแกล้งว่ามันจะตายครับเพื่อมันจะได้ออกลูกสุดท้ายครับ ก็ไม่ออกลูกครับ แล้วมันก็จะตายจริงๆครับนี่ฮะตรงยอดก็ ไม่มีการออกลูกครับ จนตอนนี้ผมก็ต้องหาวิธีนะครับในการที่จะต้อง อ่าเขาเรียกกลั่นแกล้งให้มะกอต้นนี้มันออกลูกให้ได้ครับหรือหาวิธีทำให้มันมีลูกให้ได้ครับซึ่งตอนนี้ผมมามองถึงวิธีแรกๆครับที่ผมเคยทำ ในช่วงของคลิปแรกๆครับของการทำช่อง YouTube ครับก็คือการทำสาวมะกอครับโดยการตัดนะครับซึ่งคลิปนั้นก็มีคนติดตามอยู่ประมาณล้านกว่าวิวนะครับกับอีกคลิปหนึ่งชื่อเป็นการอัปเดตดูการทำสาวมะกอผมก็อันนั้นก็หลายแสนวิวครับซึ่งณตอนนี้ผมก็เลยตัดสินใจว่า เอาวิธีแรกมาทดลองทำเป็นวิธีสุดท้ายของการทำสาวต้นนี้และการแปลงเพศของไอ้เจ้านี้นะครับถ้าเกิดเที่ยวนี้ไม่ออกลูกอีกผมตัดทิ้งแน่นอนครับอ่ะเรามาเริ่มทำดีกว่าครับ ก่อนที่ทำสาวครับผมก็จะต้องดูตำแหน่งครับว่าจะตัดแบบไหนตัดตรงไหนนะครับซึ่งที่ผมเคยได้นำในคลิปแรกๆครับก็คือจะใช้การวัดจากพื้นขึ้นมาศอกอีกคืบหนึ่งนะครับ ซึ่งบางคนถามในช่วงคลิปแรกๆผมก็ไม่ได้ตอบครับเพราะมันตอบไม่ได้ก็คืออ่าทำไมผมวัดประมาณศอกอีกคืบหนึ่งเพราะเนื่องจากว่าไม่อยากให้มันสูงมากครับถ้าเกิดเราตัดปล่อยให้สูงมากครับถามว่ากิ่งมันแตกไหมมันก็แตกครับแต่มันจะมีปัญหาในเรื่องของอ่าลำต้นมันก็จะสูงไปครับแล้วโอกาสโคนโอกาสรากที่มันหักมันเอ็นมันก็จะมีเยอะครับก็เลยจะต้องตัดให้มันต่ำลงครับเพื่อจะได้อ่าไม่ทำให้ต้นมันล้มนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการตัดเจ้าต้นนี้อยู่ที่ศอกอีกคืบนึงดีกว่าครับโดยผมจะวัดจากพื้นนะครับก็คือหนึ่ง ศอกกับอีกคืบนะครับก็อยู่ประมาณนี้ครับซึ่ง เดี๋ยวผมพอดีว่าช่วงนี้นะครับมันจะมีการเริ่มแตกเป็นในส่วนของอ่าตุ่มๆนะฮะก็คือเป็นลักษณะของการจะแตกกิ่งขึ้นมานะครับโดยกิ่งข้างบนเนี่ยผมก็จะไม่เอาครับผมดูแล้วมันมันมีปัญหามันน่าจะเป็นตัวผู้นะครับอ่ะยังไงเรามาเริ่มวิธีทำดีกว่าครับ ไม่ได้ยากครับพอวัดเสร็จสอบกี่คืบหนึ่งก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมก็จะทำการตัดเลยครับ เวลาตัดนะครับก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากครับ ว่าให้สวยหรือไม่สวยแล้วแต่เราครับใครมีเลื่อยก็ใช้เลื่อยได้ครับนะฮะ จากนั้นครับก็เอาถุงครอบนะครับซึ่ง ที่ครอบก็คือกันไม่ให้น้ำมันลงไปครับแต่คือช่วงนี้มันดีอย่างคือมันไม่ได้ช่วงฝนครับน้ำก็จะมีการซึมแต่เผอิญว่าช่วงนี้มันมีน้ำค้างครับก็กลัวว่าอ่ามันถ้าเกิดน้ำค้าง มันไปขังอยู่บริเวณแกนกลางครับมันก็จะทำให้ต้นนี้เน่าได้ครับผมก็ต้องทำการนี่ฮะคุมโดยใช้ถุงนะครับ ใครมีขวดพลาสติกก็ตัดขวดครอบได้ครับเอาตามขนาดของต้นว่าขนาดไหนครับถ้าเกิดต้นใหญ่เราก็ต้องหาขวดใหญ่มันจะค่อนข้างยากนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะใช้ถุงอ่ะมันจะง่ายกว่าครับเพราะถุงมันจะมีหลายไซส์นะครับ นี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดีกว่าครับว่าวิธีสุดท้ายที่ผมจะทดลองทำสาวให้กับเจ้าต้นมะละกอต้นนี้มันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าถ้าเกิดไม่ประสบความสำเร็จ ตัดทิ้งได้เลยครับไม่ต้องไปหาวิธีไหนแล้วครับ ผ่านไปหลายสัปดาห์แล้วครับ ตอนนี้นะครับ ต้นก็ได้มีการแตกกิ่งก้านสาขาสมบูรณ์ครับสองกิ่งนะครับ ตอนนี้มีการออกดอกมาแล้วนะครับ นี่ฮะถ้าเกิดเราเอา ถุงครอบนะฮะมันก็จะไม่เน่าครับแกน ตอนนี้นะครับดอกที่ออกมาก็มีดอกออกมาอยู่นะครับในกิ่งนี้ซึ่ง ผมดูแล้วเอาจริงๆนะครับ ผมมองว่ามันจะเป็นตัวผู้ครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับก็เป็นวิธีที่สามครับ ที่ได้ทำการ แกล้งมันนะครับ เพื่อจะให้แปลงเพศเปลี่ยนเพศไปนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะต้องหาอีกวิธีครับก็คือเอาลิ่มตอกเข้าตรงนี้นะครับ อย่างละกิ่งครับ แล้วอย่างละลิ่มครับ ดูซิจะไม่เป็นตัวเมียก็ให้รู้ไปครับ ถ้าเกิด ไม่ติดอีกเที่ยวนี้ก็ผมก็จนปัญญาเหมือนกันครับ นี่นะครับก็ทำการตอกริมนะฮะแล้วเรามาดูกันครับ ว่า มันจะออกลูก หรือดอกมันจะเปลี่ยนเป็นดอกตัวเมียไหมครับก็รอลุ้นครับ มาครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูความพยายามผมครับกับการแปลงเพศเจ้ามะกอตัวผู้ต้นนี้ฮะซึ่งถือว่าเป็นมะกอที่รั้นมากๆและดื้อมากครับณวันนี้ใช้ประมาณ สามสี่ วิธีใช้เวลาอยู่ประมาณปีกว่าในการถ่ายทำคลิปนี้ครับวันนี้ประสบความสำเร็จทันทีครับเนี่ยฮะ ได้มีลูกแล้วครับ คือ กะว่าถ้าไม่ออกจริงผมตัดทิ้งจริงๆครับเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้ใช้ทุกวิถีทางครับนี่ฮะตอนนี้ลูกออกมาสองลูกครับ อันนี้เป็นลูกแรกนะครับที่เห็นสภาพมันก็อาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับ กับอีกลูกนึงครับที่โผล่มาก็คือลูกนี้ครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ออกมาแล้วสองลูกซึ่งหลังจากที่ทำการแกล้งต่างๆนานามานะครับจนต้นเนี่ยครับสภาพ เยินหน้าดูครับมีสลักตอกเต็มหมดเลยครับเห็นไหม ผมตอกยันกิ่งใหม่ที่ทำการ ตัดยอดให้มันเกิดการแตกครับก็จน ก็ไม่ออกมาเดินครับผมก็เลยตอกเห็นไหมเต็มเลยครับ ส่วนกิ่งนี้ครับ ตอกมากครับ จนกิ่งมันหักครับก็ถือว่าไม่เป็นไรครับก็มาลุ้นที่กิ่งนี้ครับเพราะตอนนี้กิ่งนี้ครับผมตอกตั้งแต่ในส่วนของ อ่าตรงโคนครับที่เกิดการแตกหลังจากที่ตัดเลยครับ หรือหลังจากที่ทำสาวครั้งที่แล้วก็คือเป็นการทำสาวแบบตัดนะครับ ก็ยังไม่ออกเหมือนกันครับ แต่มีอาการเหมือนกับว่าลูกมันเหมือนกับว่าจะพยายามจะเป็นตัวเมีย หรือพยายามจะเป็นกระเทยแต่มันก็ยังไม่สมบูรณ์ครับผมก็เลยทำการเอาลิ่มนะครับตอกตั้งแต่โคนนะครับเห็นไหมครับเป็นแถวนะครับ อันนี้ตอกแบบแกล้งจริงๆครับว่ามันจะตายจริงมันจะได้ออกลูกทีครับ และสุดท้ายครับวันนี้สิ่งที่รอคอยและความพยายามที่ทดลองมาก็ประสบความสำเร็จครับ ออกมาสองลูกครับ นี่ครับ ไม่เสียเวลาที่ทดลองนะครับ หนึ่งปีเต็มครับหนึ่งปีกว่าๆครับเนี่ยครับก็เป็นการทดลองของเกษตรกรดีครับในการทำการเกษตรครับซึ่งบางครั้งนะฮะ คลิปแต่ละคลิปที่เพื่อนๆเห็นแค่ประมาณสักสิบนาทีห้านาที หรือสิบห้านาทีใช้เวลาในการถ่ายทำบางทีเป็นปีครึ่งปีกว่าจะได้มานะครับก็คือเป็นการทดลองที่ถ้าเกิดไม่ประสบความสำเร็จผมก็จะไม่โพสต์ครับก็คืออันไหนคลิปไหนที่ผมถ่ายแล้วเผอิญว่าไม่ประสบความสำเร็จผมก็จะลบคลิปนั้นทิ้งทันทีครับจะไม่ได้เอามาใช้ในการโพสต์ลงในส่วนของ YouTube นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นคอนเทนต์ที่ทางช่องสตูดิโอเพียงและผมเกษตรกรไอดี้ได้ทดลองให้เพื่อนๆทำตามแต่ละวิธีในวันนี้นะครับ ก็คืออย่างไงเพื่อนๆไปทดลองทำได้ครับ วิธีหนึ่งไม่ได้วิธีสองไม่ได้วิธีสามไม่ได้ มันต้องได้สักวิธีครับ ถ้าเกิดมันไม่ได้จริงสุดวิสัยจริง เราตัดทิ้งได้เลยครับอย่างไรฝากเพื่อนๆครับที่ยังไม่ได้กดติดตามกับทางช่องสตูดิโอเพียงครับให้เข้าไปกดติดตามที่ช่องสตูดิโอเพียงครับ จากนั้นครับมันจะขึ้นมาเป็นลูกกระดิ่งตรงนี้ฮะ ให้เพื่อนๆเข้าไปกดที่ลูกกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนครับ รวมถึงเพื่อนๆที่อยากให้กำลังใจผมในการทดลองทำการเกษตรในแบบแปลกๆแหวกแนว อย่างนี้ฮะกว่าจะได้แต่ละคลิปใช้เวลานานครับก็ไม่ยากครับเพียงเข้าไปกดไลค์นะครับ แล้วกดแชร์บอกต่อครับสำหรับวันนี้ครับผมเกษตรกรดีขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ